มีเจ้านายขี้ใช้ความลำบากเพิ่มขึ้น
ความ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องมันมีอยู่ว่าเจ้านายเราเก่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีอะไรที่แกไม่รู้หรือทำไม่ได้อย่างเดียวขี้ใช้ของไว้ใกล้ตัวแต่ไม่หยิบ
ไม่ ติด วาง
หรือบางทีหาของไม่เจอก็
คอนรีโมทแอร์อยู่ไหนเนี่ย
ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันไหมคะ
เฮ้ยทำไม YouTube พี่มีโฆษณา คอน โอ้คอน ต่ออายุให้หน่อย
พี่ก็ใช้แอป PeerTuber ดีฟรีทั้งหมด ไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิก ดูวิดีโอได้อย่างไม่มีโฆษณาคั่นเล่นเบื้องหลังได้อย่างไม่รู้จักแอป แถมฟังเพลงตอนล็อกหน้าจอได้ด้วยนะ โหลดได้ที่ Google Play และ App Store
เฮ้ยดีว่ะ อันเนี้ย ง่ายว่ะ
เออ หลังจากนี้ไม่ต้องถามคอนแล้วนะโอเค ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย หลังจากนี้แกคงไม่ต้องถามอะไรคอนแล้วละมั้งคะ ทุกคนว่าไหม แต่รู้สึกมีลางสังหรณ์ว่าอีกไม่นานคงโดนใช้อีก ให้ไม่เกินสามวิ
ไปไหนคอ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 นไปไหน นี่มันแคปหน้าจอยังไง พลังงานมันส่งเมื่อไหร่
ทุกอย่างอยู่ใกล้ตัวหมดเห็นแต่ไม่เคยหาเอกสารอยู่ตรงหน้าทุกอย่างจะถามอีกคอนไม่ได้โดนคนเดียวนะคะ
เอก และ
จะแกล้งน้องมันทำไม นี่แกเข้าห้องน้ำนะไม่ได้อยู่ไกลกันเลย
ไม่
โทรทำไม
ทิชชู่หมดเอาทิชชู่ให้หน่อย
จบละ ถ้าใครกำลังเจอเจ้านายแบบนี้หนีไปนะคะ